อ่ะครับสวัสดีครับผมอ้าวไอ้ขี้ลาไอ้สัตว์
สวัสดีครับทุกคน
แย่งบทกู
อ้าว <laughs> ลืมลืม
<coughs> อ่าวันนี้จะมารีวิวลูกซอง UTS นะครับผม ขีดเท่าไหร่อะสิบห้าป่าวะ G นะทอง ยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกันลูกซองเนี้ย ดีดนะดาดีดนะไอ้ดาซื้อมาลองเล่นละ
ไม่ไม่ดีดครับ
ใช่อ่ะ อ่านะครับใส่ชยา
ถ้าใส่หัวกระสุนนี่แบบเป็นกลเลย
ลูกซองผมชอบเล่นฉายาแบบนี้นะครับผม เพิ่มความแม่นยำแต่หัวกระสุนไม่ได้ใส่นะใส่ความความแรงอ่ะ เอามารีวิวให้ดูเฉยนะ ดาจัด
ได้ แป๊บนึงนะเบบี
อันนี้ก็อยู่กับ พี่แบงค์เอ้ยพี่ออฟด้วยนะฮะสมาชิกใหม่ในแคนนะครับผม
เอ้ย พี่แบงค์อีกอะ
พี่แบงค์ครับเอ้ยพี่พี่ออฟสวัสดีครับผม
แบงค์ แบงค์นี่ไข่ไว้อย่าง
<laughs> ติดปากติดปาก
ดาฟ้า
All right, let's move out.
พี่ออฟพี่
ว่าไงครับ
ไงปืนเฟียวอะ
เฮ้ยอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยเล็งให้ด้วยอะ
เอาให้พี่ถือดิ
ไหนผมรีวิวก่อนพี่
ถือดิ
ไหนขอลองดูดิดีดป่าวะ ดาอยู่ไหน อ่าเฮ้ยดาขอดูหน่อยดิ อ่ะให้พี่แบงค์ถือก่อน ดาอยู่ไหนวะ
แบงค์ แบงค์อีกแล้วอ่ะ
ซูมได้ด้วยซูมได้ด้วย
เออแม่งซูมไม่ด้วยอ่าหน้ากาก
เออว่ะ
หลุดปะวะ เอ้ยไม่หลุดวะเอาวะเอาวะ
ไม่หลุดแต่ฟิวนี่เลย
เอ้ยดาขอดูหน่อยดิ อ่า ไม่ใช่ถือดูไอ้สัตว์
ดูดู
ดีนะดีนะ นี่มึงใส่หัวกระสุนปะเนี่ย
นี่อันนี้ใส่
ใส่เหรอไหนพี่แบงค์ขอดูปืนหน่อย ดูปืนนี่หน่อย ใส่มึงใส่หัวกระสุนนะซองอ่ะ
อ่าใส่
ใช่เหรอ เออว่ะมันสวยดีว่ะ เล็งให้ด้วย โอ้โหเยี่ยโคตรดีดไอ้สัตว์
โอ้
ใส่หัวกระสุนนายดาไอ้เหี้ยดูปืนกูดิ เหี้ยโคตรดีด อ่ะดาขอลองเลยเจ็บปะวะ
อ่ายิง
แบบไม่ใส่นะไกลๆอย่างนี้เลย
ยิงแหละ
ไกลๆนี่แค่ไหน
โคตรดีดเลย
ไอ้
Headshot.
โอ้ยมันโดนหัวไอ้สัตว์ <laughs> เออใส่แบบดีๆอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันนะโดนหัว
<laughs> ผมตั้งไว้ผมยิงดีกว่าแล้วก็
ไอ้เหี้ยกู
ลอง
ดูเลือด
ยิงตัวไอ้สัตว์
ไปลองระยะไกลดิ
เออดาลองดิ
เอาพี่ตาครับ
เนี่ยคนเราสี่คนเนี่ย
ไอ้ดา มึงใส่หัวศูนย์นี่ลองดิ
ขึ้นข้างบนไปเลย
อุ้ยได้เพิ่งร้อยสิบ เก้าสี่ เจ็ดสอง หกสิบ สี่สี่ ยี่สิบสี่ สี่ กี่นัดวะเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ขนาดใส่หัวกระสุนเนี่ย
ก็ ก็เกือบสิบ
ไปเขาใส่นี่หัวกระสุนนี่มาความแม่นยำ โอ้โหยิงไม่ตายแล้วเนี่ย
มันความแรงมันเท่าไหร่วะ
ความแรงร้อยแต่มันจะเพิ่มอะไรไม่รู้อีกเยอะเลย เพิ่ม damage ด้วย
ยิงรัวได้เลยนี่หว่ามันต้องสับมั้ง
ไม่ไม่แนะนำให้สับนะครับ
โหกระสุนมันต้องมีโคตรเยอะอะ
ถ้าสับ สับเป็นไง สับมันจะช้าปะ
สับช้าแต่ถ้า
ถ้าไม่สับมัน
แต่แต่ผมว่ายิงซูมยิงซูมไวสุดแล้ว
ลองยิงดูดิ
พี่ตาลองยิงซูมดิไวสุดแล้ว
โหยิงไม่ตายเลยเหี้ยเออสับแม่งช้าว่ะ เวลาสับแม่งช้านี่ขนาดกดสามหนึ่งนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้าคนเล่น ถ้าคน ถ้าคนเล่นเป็นมันจะโหด
ได้เพิ่งไงเดี๋ยวลอง
เฮ้ยสามหนึ่งสามหนึ่ง
พอๆกันนะนะก็พอๆกันแหละ พอๆกับไม่สับอ่ะ ไอ้เหี้ยพี่แบงค์โดนยิงเลยสัตว์ มายิงกันหน่อยดีกว่าได้สัตว์
โอ้ไม่ตายแล้ว
พี่แบงค์จัดเลยจัดหนักเลย หยิบซองมาเล่นเลยพี่เมีย
ซองเอาที่ไหนมามีอ่ะไม่ได้เปิดซองเลย
พี่แบงค์อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยพี่ออฟนี่หว่าเรียกผิดอีกแล้ว จัดเลยพี่
เออ
อ๋อพี่มีเทมเก็บปืนไหมเนี่ย
ไม่มีครับ ถือปืนไว้เก็บไม่ได้หรอก
เฮ้ยยิงไม่โดนสัตว์
อะไรเนี่ยคุยอยู่คนเดียว
ฮะ เอา
เสียงใครวะ
อะไร
อะไรเนี่ยเล่นอยู่คน
อะไรกำลังอะไร
คุยอยู่คนเดียว
ดูแล้ว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โห อร่อย
พี่แบงค์ใครอยู่ในทีเอสอะพี่
ไม่มีครับ
แล้วเสียงใครวะ
เสียง
อ๋อ ในทอล์กผมนี่ว่ะผมเข้าทอล์ก
เอาตายแล้ว
<laughs> อันตรายค่ะคิดไม่จอดอย่างเดียวเลย
เฮียเล่นซองไม่เป็นไอ้สัตว์
ต้องต้องมี
แต่แม่งเฟี้ยวนะซูมได้เนี่ย
ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือไหม
ดีดที่หมายโอ้โหโอ้โห เหี้ย
เอาซองอะไรมา
ยิงโคตรไวไอ้สัส เหี้ยยิงไม่โดนเลยเหี้ย
นัดลิงลมหมด
แต่ความแรงมัน น้อยนะ หรือเป็นเพราะกูยิงไม่โดนวะ
ไม่ถ้ามันมันมันเหมาะระยะใกล้อ่ะ
แม่กระสุนตั้งยี่สิบเอ็ดอะโคตรเยอะ นี่ไงนี่ไงหน้าสั่น
ต่างจากลูกซองทั่วไปด้วยเหรอ
อืม
โคตรโกงเหมือนเหมือนปืนลูกซองโกงอ่ะ ลูกเยอะ
<laughs> ยิงรอ
What the fuck
มีเทพไหมเฮียดาสัตว์
โหดอ่ะตัวเต็มแล้ว
โถสอนดอกดีแม่เย็ด
ตัว
อือ
ตัวเต็มตัวเต็มแล้วโหดขึ้น
โคตรดีดไอ้เหี้ย ขนาดใส่สายยาวความแม่นยำเพิ่มมะเนี่ย
น่าใส่หรอกแม่นแม่นกับ
โอ้โหยังไม่โดนเลยสัตว์
โคตรลาวเลยปืนอะไรเนี่ย
<laughs> ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยฉายาไม่เอ้ยไอ้เทพ
เป็นยากอยู่นะลูกซอง
เออ
ยาก
โอ้ยเล่นตัวดิโอ้โกงอ่ะ
นี่ขนาดยิงไกลเนี่ยโอ้โหโคตรดีดเลยสัตว์
<laughs> โอ้ตายแล้ว
จบจบจบเดี๋ยวเงี้ย
ตายแล้ว
โอ้ย อ่า
ลูกซองมันเป็นใหญ่ๆนะมันแบบ เวลาเราใช้มันยังไงไม่รู้อ่ะ แล้วมันไม่เหมือนคนที่เล่นซองทั่วไปด้วย
อืม
คนนี้สับคนนี้สับ
เพราะ
ยิงโคตรไวกระสุนก็เยอะชิบหาย
มันเยอะจริงอ่ะ
เออ
แล้ว damage ไม่ได้ตกเลยนะเนี่ย
คนที่สับสามหนึ่งนี่โหดโหดได้จบเลยเจอซองเนี้ย
เออ
นะไม่ไม่ต้องกดสามหนึ่งก็ได้เนี่ยปืนเนี้ย
โอ้จดสามหนึ่งไงแพ้แพ้แบบธรรมดา
ก็แนะนำให้ซื้อเหมือนกันนะถ้าแบบคนที่แบบสับสามหนึ่งไม่เป็นหรือ ไม่มีมาโครอะไรมาเนี้ย
คืออยาก อยากเล่นซองอ่ะ
ปืนนี้ก็สำหรับคนชอบซองก็ได้อยู่นะ
มาโค มาโคยังไม่ทันคลิกอะ มาโคยังไม่ทันคลิกอะ
โอ้ย
เอาบอ
แต่อย่าลืมนะเล่นซองต้องขาดหัวกระสุนไม่ได้นะครับผม
เฮ้ยอย่าพกนี้อย่าอย่า
เฮ้ย ถือว่าเอาเรื่อง
เอาเรื่องดิ
มีฆ่าตัวตายด้วย
อ่า <laughs> เข้าตายอ่ะ
เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
อ่า
<laughs> คุณจะดูดีนะ
โถห่างแล้วสิบเอ็ดอ่ะโอ้ตายตายสิบเอ็ดว่ะ
ดีใจครับดีใจด้วย ดีใจด้วย
ข้างหลังเข้า อันนั้นมีหันมามองมีหันมามอง
<laughs>
<laughs> เอาปืนลั่น
เดี๋ยวพี่ยิงดิ
สอง
ไม่โดนเลยเยอะ
เออ
แม่ยิงแม่งไม่โดนเลย
ตับโอ้ยิงไม่เป็นเองอะ
ไอ้สัตว์มันไม่มี ความแม่นยำอ่ะหัวสุดไม่มีอ่ะ พี่แบงค์ตอนยิงพี่ดีดเวล่ะ
ติดครับติด
ถ้าถ้าเองก็ดี
ลองยิงดิพี่นู่นอ่ะ ทำไมผมดีกว่าพี่อีกวะ
โอ้เห็นไหม
ดูผมยิงดิ โอ้โหกระจายชิบหายเลย
ใส่ฉายาอะไรมา
เพิ่มความแรงลูกซองแล้วก็ เพิ่มความแรงระยะไกลสไนสี่ แล้วก็ฉายาพกเพิ่มความแม่นยำ
ไม่ work หรอก
แล้วฉายาก็ดีอ่ะ
ไม่ได้ช่วยไม่ช่วยอะไรเยอะ
แม่
ต้องแม่นยำ
ให้ลุงสอง
เกี่ยวเลยสายยา ไม่ต้อง
Blue team win.
ให้ลุงสองเลย
อ๋อ
โอเคครับผมสำหรับปืนนี้ก็น่าซื้ออยู่นะสำหรับคนที่ มาโคไม่เป็นมาโคไม่มีฉายา เอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวฉายา สับไวสับสามหนึ่งไม่เป็นนะได้อยู่ปืนนี้ไม่ต้องสับอะไรเลย
วันนี้มาปราบมาโคโดยเฉพาะครับ
เฟี้ยวอยู่ นะฮะ โอเคไปแล้วเจอกันปืนหน้านะครับผม